หลับอีกแล้วค่ะ
สูงวัยใจกล้า
เป็นยังไง
หนาวค่ะ สบายสบาย
อนามัยบ้านเองก็มีนี่นะ
ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลา
ตีสี่ห้าสิบเก้า
เราจะออกเดินทางตอนตีห้านะครับ เราจะขึ้นไปที่
ดอยอินทนนท์
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอากาศบนดอยจะเป็นยังไง นี่ครับ สวเราก็พร้อมมากๆแล้ว หนาวไหม
หนาวมาก หนาวจนนอนไม่หลับ หนาวจับใจ
เกือบจะบริจาคเสื้อผ้าไปเลยนะ อันนี้ สิบเก้าองศา ด้านล่างนะ
เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนจะกี่องศา
เย็นกว่านี้
ตอนนี้สิบเก้า
คิดว่าจะบริจาคเสื้อไปบริจาคแล้ว
ดิวล็อกก่อนใช่ไหม ล็อกเลยนะ
เอาเร็วๆเข้าไปกันหมดแล้ว
โอ้ยนิดเดียวหนึ่ง ไม่ใช่ยาก
ไปไหนจะเช้ากันจ้าสาว
มาจากนครราชสีมา
ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยอินทนนท์ค่ะ
ๆบรรยากาศเป็นไงบ้าง
อากาศเย็นดี
นอนรับไหมเมื่อคืนเนี่ย
รับสบายมากใจเย็นนั้นหนาวสั่นเลยนอนไม่หลับ
สั่นยังไง
เริ่มเริ่ม
สั่นให้ดูด้วย
เลย
เริ่มเริ่มเลย
สั่นให้สั่นเริ่มๆเป็นยังไง
หนาว หนาว ฝันฉัน เป็นจริงแล้ว แล้วก็มีความสุขมากฉันบอกลูกเขาฉันว่าขอบใจนะลูกว่ะเออความฝันแม่เป็นจริงแล้วอ่ะ
เนี่ย ฝากถึงลูก
นะให้ความฝันแม่เป็นจริง มีความสุขมากขอให้ลูกเจริญรวยๆนะคะ จะได้ให้แม่มาใหม่
เมื่อคืนฝันเนี่ยเมื่อคืนฝัน เมื่อคืนฝันนะถึงฝันเป็นจริง
ใช่ใช่ฝันค่ะ
อ้าว
ขอบคุณคุณณัฐพงศ์นะคะ ที่ได้พามาเที่ยวเชียงใหม่ในปีนี้อายุ หกสิบ ปีได้มาเที่ยวความฝันเป็นจริงนะคะ ขอบคุณนะคะคุณณัฐพงศ์
อวยพรนะ
แล้วก็พามาใหม่นะคะ
หนาวไหมจ๊ะ
หนาวค่ะ ตอนนี้มือถุงมือไม่ได้ใส่หนาวมือมากเลยค่ะ
กี่องศานะ
สิบเอ็ด องศาค่ะ
แค่ขึ้นแค่ขึ้นไปทำไม
ขึ้นไปเอาวิว อ่ะถ่ายเถอะ
เดี๋ยวแต่ เอินฟ้า
จะออกไปแตะขอบฟ้าทำท่างี้เร็ว
ยกมือแบกตะแบกพระจันทร์
ๆสองมือสองมือ
สวัสดีค่ะ สูงวัยใจกล้า
เรามาเที่ยวดอยอินทนนท์กัน ความสูง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เมตร วันนี้อุณหภูมิ สิบเอ็ด องศา ไม่ใช่คอนเทนต์หนาวจริงค่ะ
หนาวจนกระเป๋า
หนาว
เอามือใส่กระเป๋ากางเกงเลยค่ะ
ไม่ใช่คอนเทนต์หนาวจริง
ที่พักเป็นไงเมื่อคืน
ที่พักสบายดีอากาศดีมากเลย
สวยมากที่พักสวยมาก
เขาทำดอกไม้ปลูกได้สวยมาก
พูดภาษาบ้านเราก็ได้
เออเอาบ้านเองนี่ แต่พูดบ้านเองก็ได้พูดได้
ถ้าหนาวหนาวมากบ้านภาษาโคราชพูดอะไร
สั่นละงอกละแงกเลยโคตรจนสั่นละงอกละแงก สั่นละงอกละแงกเลยว่ะ หนาวสั่นละงอกละแงก
อะไร อะไรครับ
หมอกครับ ดูดิ สวยเนาะติวเนาะ
เห็นไหมเนี่ยคนหลังมีขอดูหน่อยคนหลังดู react คนหลัง
acting
เห็นเห็นยัง แกเห็นยัง
เห็นอะไรคะ
ไปไหนกันต่อครับ เราจะไปไหนกันต่อ
เราจะขึ้นไปที่จุดสูงสุดของดอยอินทนนท์
คือ
ก็คือดอยอินทนนท์
สูงสุดแดนสยาม
สูงสุดแดนสยาม
ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีตรวจวัดนิวตรอนสิรินธรนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรพระธาตุ พระธาตุนพเมธนีดลกับนพพลภูมิสิรินะครับ เป็นพระธาตุคู่ เห็นเขาบอกว่าด้านบนวิวจะสวยมากไปดูกัน อะไร
ออกครับเต็มเลย มาไหม
โอ้โห
อันดูบอลสไลด์ลง สไลด์ข้าง
รีบเมื่อหรอวะ
ไอ้ของมานี่
ป้าเกมัวแต่ไปไหนเขาถ่ายกันหมดแล้ว เอาเร็วๆเร็วๆแดดมาเร็ว
ลองใส่ไปเถอะผมมันรีบแล้วใส่ไปเลย
รีบแล้ว
ผมรีบแล้วใส่
ตรงไหน
ไป
จะมาหายใจ
ไปไปไป
เอาเร็วเร็วเร็วแดดมาเร็วเร็วเดี๋ยวมันจะมด
เขารู้แล้วมีเสือกี่ตัวเร็วๆรีบช่างแกรออยู่เนี่ย อันนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอาเอาเอาห้องดึงหมวกขึ้นอีกมันต่ำโพดให้เห็นคิวเออ
แล้วเสือแลบดาเสือแลบสามตัว
เอาสามตัวก็จะได้ดู
ถอยไปถอย จับเราจับเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่สามตัวเอาแค่สองพอ
ตอนขึ้นสบายตอนลงเป็นยังไง จิ๊บจิ๊บ
สบายสบาย
ดูนู่น อะไรนะติ๋ว
อนามัยบ้านเองก็มีนี่นะ ไปถ่ายไปเถอะ
สถานที่สวยมากงั้น บรรยากาศ ก็ดีมากเลย
ว้าวไหม
ว้าว ไม่จะกล้ามอง
ดูดู อยู่น้ำตกวชิรธารนะครับ ทำไมนะ
เอาไก่คิดเกิน
พี่
เขาบอกพี่ลุง เอาลุงก็มีขันเงินขันทองนี่จะพอ ไปเอาตะโกนมาขายเอาตะโกนขาย
เดี๋ยว อะไรอะไรนะ
แซวเล่นๆถ่ายจริงๆเลยก็ก็โจทย์ตรงนี้เนี่ย หลับอีกแล้วค่ะ เมื่อวานก็หลับ
ไปไหนก็รับ แต่พอได้ตื่นปุ๊บ ไม่แต่ว่าพอได้ตื่นปุ๊บคือเหมือนเอเนจีเกินร้อยอ่ะ
นั่งดีเลยพอได้ดีพอตื่นนั่งดีเลย
คือตรงไหนที่เขาไม่เดินไปลัดเลาะทุกซอกทุกมุมอ่ะ
นั่งก็ได้หมด นั่งไปได้หมด
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกแม่ยะ ดูเหมือนแบบแม่มากเลย เรากำลังเดินทุกคนสวยนะ ถามมาถึงยังก็ยัง แต่ทำไมรู้ว่าสวยแบบ เห็นผ่านกิ่งไม้นิดหน่อย อันนี้เดินไม่ถึงสามสิบเก้าเลยเหนื่อยละ
ทำไมโอ้ไกลอยู่นะนี่
แล้วเขาบอกหลายร้อยเมตรเป็นร้อยเมตรอ่ะ เดี๋ยวเจอกันที่น้ำตกแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเดินไปพูดไปน่าจะ กินพลังงาน
แล้วเนาะ มาแบบนี้ขึ้นได้น้ำตกได้วัดได้ ได้แล้ว ทำไม่ได้นี่
สวยไหม
แล้วค่ะ
ได้ดอกไม้ด้วย
ได้ดอกไม้ด้วย
ขอถามความจริงจากใจ มาสามวันเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะดีใจมากเลยในชีวิตนี้ได้เห็นของทั้งสวยทั้งงามทั้ง
มาสามวันไม่เหนื่อยเลย
สดชื่น ไม่เหนื่อยเลย
ถ้าทำไร่วันหนึ่งเหนื่อยไหม
โอ้ยเหนื่อยใจจะขาดอยู่บ้านไม่มีความสุขเลย จะดูตรงไหนมันก็ไม่สบายตามาที่นี่มีแต่ความสุขและสดชื่น ขอบคุณคนที่พามานะคะ
เอ๊ะ
ต้นไม้เขามีแต่ว่าอ้วใหญ่ๆงามๆอ้วเนี่ยคือมันงามโลดงามเลย
อ้วอ้วคืออะไร เขามีต้นอะไรบ้างอะที่เห็นด้วยตาเปล่า
เขามีเนี่ยค่ะเขาจะมีต้นลาง มีต้นหน่อไม้ลวกไม้ไผ่ หน่อไม้แดง เอออะไรวะเออ ทำไม่ได้ โอ้มันใหญ่มากอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นตัว กระบาลเองมันจำง่าย
มันเอง
มันเองเนี่ยต้นมันเล็ก ที่นี่ต้นมันใหญ่มากงามมากสมบูรณ์มาก โอ้ดีจ้ะ ทีนี้นะคะโอ้ ยิ้มหน่อย
แกะแล้วไม่มีใครกิน
โอ้ ฉันลดน้ำหนักอยู่เด้อ
อ่ะแล้วแกะทำไม
ก็คิดว่าทุกคนจะต้องช่วยหารไง
เอา
สรุป
กินคนเดียวเลยสองชิ้น
ฉันลดน้ำหนักอยู่เด้อ
เดี๋ยวถือคติแก้แล้วเดี๋ยวก็มีคนกิน
โอ้แกเราต้องมีคนช่วยคิดอย่างนี้
กลับแล้วนะครับทุกคน
ถึงดอนเมืองแล้วสภาพทุกคนคือแบบ ร่วงโรยมาก คือพร้อมหลับอ่ะจริงๆตอนนี้ถ้าแบบต้องหัวลงเตียง
อยากนอนสุดๆ